อ๋อ บักอย่างงามครับฮูนี่ งามขนาดครับ โอ้โห ฮูนี่บักอย่างงามครับพี่น้อง เอาไปเลย 1000% ครับ สวยๆ ครับผม ต้มยำแน่นอนครับพี่น้อง ครับผม โอ้โห ดูนี่ครับผม ไม่ต้องสู้แล้วครับผม กินหนูย่างนำกันครับ สี่ครับผม ตัวน้อยตัวหนึ่งครับผม งามครับผม งาม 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 อย่าบอกผู้ใดเลยครับผม จัง จัง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันค่ำๆ แลงๆ ครับ มื้อนี้ครับผม 5 โมงจะเคิ่งแล้วนะครับผม จะพามาหาตกปลาไหลครับผม มื้อนี้ <laughs> มาค่ำแน่อยู่แล้วครับผม เพิ่งเลิกงานครับ พาไปเบิ่งครับผมว่าสิมีโตบ่ เหยื่อผมก็สิใส่เป็นเหยื่อไก่เหยื่อเก่าเฮาเนี่ยครับ หมายนะครับผม น้องแดงก็พามาหาอยู่หากิน พาลุยขี้ตงขี้ตมไปเบิดทั่วทีปทั่วแดนครับผม <laughs> บุกทุกรถบุกเบิกครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าเห็นมีร่องน้ำอยู่ตรงนั้นอยู่ เพราะว่ารอบนั้นตกพุ้นนะ ฮอดพู้นนะครับ เกือบถึงนาน้อยหลังพุ้นครับผม เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมายนี่ครับ นี่ร่องหนึ่งนี่ นี่ฮกๆ นะครับผม เดี๋ยวตามผมมาครับผม ว่าจะมีโตให้ผมตกบ่มื้อนี้ <laughs> พามาค่ำๆ <laughs> แถวนี้ก็น่าจะมีโตนะครับ น้ำมันแห้งๆ น้ำมันแห้งหลายเติบเลยครับพี่น้อง ยุบ เบิ่งหมายครับผม สภาพหมายเป็นร่องนะครับผม ร่องน้ำเนี่ย โอ้ นะครับผม แต่มีโตอยู่ได้ครับผม เพราะว่ามีผักอีโตก มีต้นกระชูดครับผม เนี่ยมันฮกๆ เนี่ย เดี๋ยวหาฮูก่อนครับผม สิพ้อจักฮูบ่ <laughs> น้ำมันแห้งพร้อมนี่ มันขุดออกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมหาฮูก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ว่าฮูปลาไหลครับพี่น้อง แม่นบ่นี่ครับ เป็นจังซี่อยู่บ่ครับผม ฮูปลาไหล <laughs> ฮูงามอยู่เด้อเนาะครับพี่น้อง นี่ก็น่าจะแม่นอยู่นะครับพี่น้องนี่ งามอยู่ได้ฮูนี่ก็ได้ นี่ฮูหนึ่งครับผม ไป อยู่ใต้ผักอีโตกนี่แหละครับพี่น้อง หาเบิ่งครับผม เปิดเบิ่งตามผักอีโตกนี่นะครับเนาะ น้ำมันแห้งๆ ไปนี่แหละครับ เพราะว่าปลาไหลมันมักหลีนำป่าผักอีโตก <laughs> ป่าหญ้าขล้อมกอมแกมครับผม หญ้าบ่ค่อยฮก หญ้า เพราะปลาไหลมันสิบ่ค่อยมักหญ้าฮกปานใดครับผม หญ้าบางๆ เนี่ยครับผม ฮกๆ มันบ่ค่อยอยู่ดอกครับปลาไหล บ่ค่อยมักปานใดครับผม มันก็ย้านคือกันครับพี่น้อง <laughs> ห้อยแมคโครมากระซวกครับผม นี่ ปลาไหลมันก็มักตามหัวมุมคันนานี่แหละครับผม นี่ ออกไปหากันนี่นะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละ ปลาไหลเด้อนี่ครับเด้อ นี่ แต่น้ำมันแห้งไปแล้วครับผม จะได้อยู่ให้หรือเปล่า มันก็มีคนมาหากินคือกันนะครับผม นี่ นี่ ห่วงมันนี่ครับ นี่ เตือกนี่ อยู่ให้บ่น้อนี่ครับพี่น้อง ฮอยขุดไปใหม่ๆ อยู่ครับผม เดี๋ยวผมจกเบิ่งก่อนว่ามีโตบ่ <laughs> เดี๋ยวจะไปใส่ไปนำร่อง ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มมืดแล้วครับผม ประมาณทุ่มครึ่งแล้วครับตอนนี้ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิมีผลงานให้จักโตสองโตบ่ครับ ปลาไหลก็ได้ <laughs> ตกไว้ห้าฮูนะครับพี่น้อง มีความมั่นใจอยู่สี่ฮูนะครับ ฮูงามๆ ครับผม กันครับผม ถ้าบ่ได้ก็มื้ออื่นเช้าแล้วจั่งมาเบิ่งนำกัน นี่ฮูแรกครับที่ตกไป กินยังบ่เข้านะครับพี่น้อง น้ำมันยุบๆ ลงไปอยู่ครับผม ใส่ไปสองหลังนะครับ ต่อครับผม หาบ่ครับผม ก็คือว่าครับพี่น้อง ตกห้าฮูจะมีฮูงามอยู่สี่ฮูครับ ผมมั่นใจว่ามีโต สิกินให้หรือว่าแค่นั้นล่ะ นี่ครับผม น่าจะอยู่นะ แต่ยังบ่เข้า ไปใกล้กันนะ โอ้โห นี่มันยังงามครับ โอ้ย นี่นะครับผม กินบ่ กินครับผม กินครับ กิน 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 กินครับพี่น้อง เสียกเข่งหน่อยนึงครับผม เสียกบ่สุดดอกครับผม เบิ่งฮูครับ เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งฮูนี่ สุดยอดเลยครับผม บักอย่างงามครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิใหญ่บ่ ฮูคือใหญ่งามบักได้เหลื่อมโม่งๆ อยู่ครับผม มาลุ้นเบิ่งนำกันครับผม โอ้ย เบิ่งฮูครับพี่น้อง โอ้โห จวดครับพี่น้อง จวดครับผม จวดครับผม บืดไปนึงครับผม ใส่เนาะนี่ครับเนาะ โอ้ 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 พู้นน่ะ เสียงขี้ตมบุดบัดบุดบัดอยู่ครับพี่น้อง ออกข้างล่างครับพี่น้อง ออกข้างล่างครับผม มีลุ้นครับผม ใหญ่ โอ้ย เบิ่งฮูนี่ ใหญ่งาม ใหญ่งามตัวนี้ เบิ่ง เบิ่งแล้วใหญ่งามเลยล่ะ อยู่บ่เนาะนี่ครับเนาะ โอ้ เข่งครับพี่น้อง เออ เข่ง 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 เข่งขนาดครับ งานนี้ต้องลุยแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> จกครับผม ขุดน้ำเลยครับ ไปทางใดครับผม โอ้ งูใหญ่ขนาดครับพี่น้อง ถึงโลหรือเปล่าครับ ต้องมาลุ้นเบิ่งนำกันแล้วครับผม มัดใหม่ๆ กันนะครับ โอ้โห งามๆ นั่นเลยครับ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่าน ขึ้นเทิงครับ ขึ้นแซวครับ อุ้ย ใหญ่ครับผม ใหญ่ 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 แล่นจวดๆ เลยครับเนาะ ของใหญ่ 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 นี่ครับพี่น้อง โอ้ หลายคักขนาดนี้ครับ โอ้ ใหญ่ ใหญ่เลยล่ะ ใหญ่อีหลีตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวจกน้ำก่อนพี่น้อง ไล่ก่อน เดี๋ยวผมไล่ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ มาไล่นำกันครับผม ต้อนปลาไหลใหญ่นำกัน มาครับพี่น้อง มา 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 แม่นบ่ครับผม แม่นบ่ แม่นบ่นี่ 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 อีหยังนี่ครับผม อุ้ย ครับพี่น้อง งามครับผม โอ้ย มาแล้วครับผม มาแล้ว โอ้ย โอ้ย 8-9 ขีดหมดแล้วครับผม ตัวนี้ สุดยอดครับผม นี่เลย เบิ่งออกหูเลยครับผม เอ้ย หูเนี่ย หูยานลืดเลยครับผม หูยานตัวนี้ครับพี่น้อง <laughs> ตัวหนึ่งแล้วครับผม